สวัสดีครับเพื่อนพ้องนักสะสมทุกๆท่าน ก็กลับมาพบกันหนึ่งคลิปครับผม กับพระองค์นี้ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน แต่ผมยังไม่ทราบ วัดยังไม่ทราบ อ่า ยังไม่ทราบ ว่าเป็นอย่างไรแน่แท้นะครับผม แต่ดูจาก ผิวดูจากรูปลักษณ์แล้วเนี่ยสวยงาม มีความเก่า พอสมควรเลยทีเดียว มีการตกแต่ง การขึ้นรูปหล่อ แบบโบราณ การขึ้นหุ่นเทียนเห็นไหมดูตานะ ดูตาลึกเลยไหม บ่งบอกถึงมีการตกแต่งหุ่นเทียนครับผมเนี่ยมีคิ้วด้วย นะมีการตกแต่งหุ่นเทียน ก่อนที่จะขึ้น รูปหล่อก่อนที่จะหล่อ ดูผิวดิ มีความเก่ามีสนิมซ่อนอยู่นะครับผม สนิมแดงขึ้นอยู่นะออกแดงๆสนิมแดงบ่งบอกถึงความเก่านะครับผม แต่ผมยังไม่ทราบวัดนะครับผม ผิวยังไม่เปิดด้วยนะออกดำๆ คราบเบ้า นะ สวยไหมสวยไหมสวยไหม ได้มาวันนี้เองนะครับผม สวยไหมสวยไหม แต่ไม่ทราบวัดนะครับผม เพราะหลวงพ่อเงินเนี่ย ท่านสร้างไว้หลายมัดหลายวัดมากมาย ดูธรรมชาติ ผิวนี่เป็นคลื่นๆเลยไหม การตกแต่งเป็นอย่างดีเลยเห็นไหมตกแต่ง คีบข้างๆนี่แทบไม่เห็นเลยแต่ก็เห็นนิดหน่อย บ่งบอกถึงการใส่ใจในการทำการหล่อนะ มีการตกแต่ง เป็นอย่างดี ดูหูดิสวยไหม ใบสีเลย นะ แต่ไม่ทราบวัดนะครับผมใครมีข้อมูลก็ ช่วย วิเคราะห์ พิจารณา บอกกันได้นะครับว่าวัดไหน พอหลวงพ่อเงินเนี่ยสร้างไว้หลายวัด ดูช่อดิช่อ นะหล่อไม่เต็มเห็นไหมข้างๆก็เลยบุ๋มๆหล่อไม่เต็มเทไม่เต็ม นี่ช่อเห็นไหมมีรอยตะไบมีการเก็บงานนะ เก็บ รอยปิ้นของหุ่นเทียนเนี่ยก่อนอะไรไหม รอยเก็บงานชัดเจน หล่อแบบโบราณ ผิวยังไม่เปิดแล้วมาใหม่ๆนี่แบบนี่ผมมาถูๆหน่อยนะผิวก็เลยดูสวยหน่อย แต่แรกมาดำผมส่องตั้งนาน ส่องเข้าไปในผิวมีความเก่านะเนี่ย มีสนิมซ่อนอยู่ข้างในสนิมแดงเห็นไหมออกแดงๆนะออกแดงๆเลยไหม เข้ากล้องให้ดูหน่อย ความเก่าสวยเลย มีความสวยนะครับผมเลยจับมา ราคาไม่แพงด้วย ดูแต่อกดิ มือนิ่งๆนะเดี๋ยวขออนุญาตกัน อ่า สะท้อนครับ นี่เห็นไหม มีสนิมแดงซ่อนอยู่นะครับ แดงๆเรื่อยๆเลยครับ นี่เป็นรอยที่แบบหล่อไม่เต็มเป็นธรรมชาติดีครับผม ธรรมชาติของพระหล่อโบราณ มีการหล่อไม่เต็ม ดูเส้นจีวรไหมขึ้นไปเสียบข้างบนเลย มีรอยตะเข็บน้อยมาก แต่ก็พอเห็นนะครับที่ยับยับเนี่ย นะเป็นรอยๆตะเข็บเนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่น้อยมาก ความยับย่น ดูหัวดิ มีหลุมเหลิม ธรรมชาติดีครับ เลยจับมา ไม่แพงด้วย จับมา ศึกษาได้ครับ หลวงพ่อเงินเนี่ยผมก็ดูได้จากดูได้เฉพาะเบสิกนะครับผมพื้นฐาน ไม่ได้ลึกซึ้งอะไร ไม่ได้รับรู้อะไร ดูได้พื้นฐานว่าเป็นรูปหล่อโบราณ เนื้อพอเก่าก็โอเคแล้วครับผม พิจารณา ว่าเป็นหล่อโบราณหรือไม่เนี่ยก็โอเคละ เนื้อตึงๆเนี่ยเป็นหล่อเวียงนะครับผมเนื้อต้อง อย่างเงี้ยผมมีการผิดพลาด การหล่อ เป็นจุดพิจารณาได้ ขอซูมหน่อยครับผม ชัดเลย อ่า ไง เนื้อสวยนะ แต่ดำๆไปหน่อย แต่แรกก็อยากล้างหรอกคิดไปคิดมาไม่ล้างดีกว่าไว้อย่างนี้ดีกว่า ดูคราบขี้เบ้าดิ หนาตับเลย มีรอยเม็ด แร่เม็ดอะไรฝังอยู่เนี่ย นะเห็นไหมเนี่ย เม็ดแร่หรือเม็ดอะไรสักอย่าง ฝังอยู่ในหัวเลย ในหลุม ใครรู้ข้อมูลก็ ช่วยส่งเคราะห์ดีนะครับผม ว่าวัดไหนอย่างไร ดูดูดิเก่าดีนะ เก่าใช้ได้เลย ทองเหลืองนี่เก่ายากนะครับผมทิ้งไว้ห้าสิบปีเนี่ยไม่ได้ขนาดนี้นะ ผมมีกระดิ่งทองเหลืองอยู่อายุห้าสิบปีก็ไม่เก่าขนาดนี้นะ แต่ก็ยังมีมีเริ่มมีความเสื่อม ของโลหะ เนี่ยตรงนี้เหมือนอะไรหลุดไปเนี่ยเหมือนอะไรหลุดไปเนี่ย นะก้อนเลย หรือว่าหล่อไม่เต็มเป็นหลุมหรืออะไรหลุดไปเนี่ย เป็นเหลี่ยมเหลี่ยมเห็นไหม เป็นเหลี่ยมเหลี่ยมเลย อันนี้เป็นกลมๆที่หล่อไม่เต็มเป็นฟองอากาศ อันนี้เป็นเหลี่ยมเลยนะ เหมือนเม็ดอะไรหลุดไป เนี่ยเหมือนหินเหมือนอะไรหลุดไปเป็นเหลี่ยมๆมันก้อนใหญ่มันก็เลยหลุดไป ผมมีปืนแตกนะครับเป็นกรวดติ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 ดเลย ปืนแตก ต้องใช้กล้องขยายสูงถึงจะเห็นเป็นกรวดติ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 ด ฝังเลย อันไม่ฝังก็จะหลุดออกไปนะครับผมกรวด กรวดหินกรวดอะไรเงี้ยเล็กๆถ้ากล้อง สิบเอ็กซ์ มองถ้าไม่เห็นนะครับผมต้อง สามสิบ หกสิบ เอ็กซ์ อาจจะเห็นชัด ผมใช้กล้องตัวนี้ นี่ รูนี้ สามสิบ เอ็กซ์ รูเล็ก หกสิบ อืม ใช้ดีนะครับ ราคาไม่แพง นะ เนื้อเป็นไง โอ้โห ดูผมชอบมุมนี้ มันมีรอย มีแบบ มีความเก่า อมแดงๆ สนิมแดงนี่ขึ้นยากนะครับผม ต้องเก่าจริงๆถึงจะขึ้นนะครับผม ถ้าสนิมเขียวเนี่ยเดี๋ยวจับผมจับบ่อยๆเดี๋ยวก็ขึ้น เขียวๆ สนิมหยกอะครับผม จับไปจับมาบ่อยๆเดี๋ยวก็ขึ้น สนิมแดงนี่ต้องใช้เวลา มันมีความแดงอยู่ในเนื้อเห็นไหม ที่หน้าอกเห็นไหม ในซอกตามออกแบบอมแดงๆ เริ่มแดงๆ ตามคอ จุดนี้เลย ผม เออ เก่านี่ว่าสนิมแดงขึ้นนี่แสดงว่าเก่าแล้ว เอา เอาเลยครับ ราคาถูก ร้านเดิมครับผม ร้านนี้เท่าไหร่ก็ขายต่อ ก็ขายหมด ขายไปบนไปครับผม ขาดทุน ขาดทุน แต่ก็ขายครับผม นี่ กลับมาพร้อมกันกับนี่เลย กับพวกนี้ โทษทีครับผม นี่ แล้วนี้อันมาอีก นี่ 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 ยังไม่แน่ใจนะครับผม แต่เห็นสวยดี อันนี้เป็นวัดโพนะ วัดโพ วัดโพ ยันด้วย อันนี้เป็น กระถางธูปหรือเปล่า จะไม่แน่ใจก็เห็นสวยดี ราคาไม่แพงก็เอามาดูเอามาเล่น โอเคครับผม คลิปนี้ หลวงพ่อเงินองค์นี้สวยนะครับผม ใครมีความรู้ก็ช่วยกรุณา บอกกันสักนิด โอเคครับ ขอบคุณทุกๆท่าน ที่รับชม ธรรมชาติดีนะครับผม สวัสดีครับ